มาติดตามกันดูสิว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับไฟในชามกระเบื้องเมื่อเราทำการหมุนจานหมุนอันนี้ การหมุนทำให้ไฟลุกสูงขึ้น กลายเป็นไฟทอร์นาโด อากาศที่เต็มไปด้วยออกซิเจนคือต้นตอที่ทำให้ไฟลุกไหม้ ยิ่งมีลมและอากาศมากเท่าไหร่ การลุกไหม้ก็จะเพิ่มปริมาณมากขึ้นเท่านั้น อย่างเช่นเวลาที่เราจุดถ่าน ถ้าอยากให้ถ่านลุกติดไฟเราก็ต้องอาศัยลมจากพัดทำให้ไฟลุกติดมากขึ้น เหมือนกับการที่เราหมุนจานหมุนอากาศในตะแกรงที่เรานำมาครอบไว้บนจานหมุนจะเคลื่อนที่เป็นเกลียววงกลมและม้วนตัวขึ้นคล้ายกับการหมุนของลมทำให้เกิดพายุทอร์นาโด ลมหมุนนี้จะนำพาความร้อนและเปลวไฟให้ลุกไหม้สูงขึ้นตามการหมุนของอากาศและออกซิเจน เราจึงเห็นไฟในชามกระเบื้องลุกไหม้กลายเป็นไฟทอร์นาโดได้นั่นเอง